สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สองเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วล่ะครับ ผมก็จะไปส่งหลุยหลุยเนี่ยเขาก็ มาช่วยขับรถให้ในช่วงที่เอ่อเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะสองสามรอบหลุยก็มาพอดีตอนนี้ก็ จะกลับ พม่าแล้วคิดถึงลูกคิดถึงเมียใช่ไหม
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าผมแข็งแรงดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะ ตามหลุยไปเที่ยวพม่า ก็ แต่ว่าก่อนที่จะตามหลุยไปเนี่ยผมต้องบวชแก้บนก่อนนะครับก็คือ ช่วงที่เข้า ไอ ซี ยู สองสาม รอบเนี่ยก็ได้ลั่นวาจาไว้ว่าถ้ารอดตายมาก็จะไปบวชนะครับในพระพุทธศาสนา ก็ยัง ก็จะบวชวันที่เก้าเนี่ยนะครับวันที่เก้าเอ่อ เมษายนเนี่ยนะครับบวชที่วัดปู่เจ้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะบวชตอนเย็นก็ขอ เขาเรียกอะไรอโหสิกรรมนะอโหสิกรรม กรรมใดที่เคยล่วงเกินด้วยกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมนะก็จะ บวชสัก ไม่แน่ใจว่าจะบวชเท่าไหร่แล้วก็ อาจจะบวชไม่สึกเลยก็ได้ <laughs> เป็น เป็น
เจ้าอาวาสเลยนะ
เป็นเจ้าอาวาสไปเลยเป็นเจ้าอาวาสไปเลยเออแล้วก็เออ บวชแล้วก็ต้องดูฤกษ์สึกเขาบอกว่าตอนเลิกบวชไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนเลิกสึกเนี่ยก็ก็จะเอ่อสำคัญเขาว่าอย่างนั้นนะก็ คือจริงๆแล้วก็ต้องเชื่อสายมู <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือเคยเคยไปบนไว้ที่ ที่ที่ผาอ่างครับที่เมียนมาที่วัดแม่นาคนะครับหลุยเดี๋ยวไปพม่าเดี๋ยวสึกมาแล้วไปพม่าเดี๋ยวต้องไปแก้บนที่วัดแม่นาค
ใช่
เออ
ไอ
วัดแม่นาคเนี่ยเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ที่อะไรนะ
ไอ้ ไลใช่ไลบวยไหม
ไลบอยเหรอ
น่าจะแถวไลบวย
เออไลบอยหรือหรือแปงกรู
เป็นกรูเป็นกรูน่าจะแถวเป็นกรูมากกว่า
เออแปงกรู เออที่ไปหาเพชรกันใช่ไหมเออ
ใช่
จะต้อง
ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะคิดถึงเนาะ
อืม
ไม่รู้ตอนนี้
นี่แล้วที่พม่ามันยังรบกันอยู่ไหม
ว่าไม่รู้อะไรอยู่นะ
แล้วคุณไปมันจะรอดไหม
ถึงโลกแหละ
ก็เดี๋ยวไปถึงพม่าแล้วช่วยส่งข่าวมาด้วยนะว่าเออไปได้หรือเปล่ายังไงเนาะ
โอเค
เออก็เดี๋ยว
ได้เลยครับ
เออ วัดแม่นาคมันไม่ได้อยู่บนภูเขาสูงมันเป็นเขาเตี้ยๆนะก็อาจจะจะต้องไปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะไปส่งหลุยแล้วก็การเดินทางไปพม่าเนี่ยหลุยบอกใช้เวลาสองวันอ่ะวันนี้ไป
ใช่
นั่งรถไปลงแม่สอดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือจาก
รุ่งเช้า รุ่งเช้าก็ไปป่า
นอนในรถเหรอ
คืนนี้นอนในรถแหละ
เออรถที่รถที่นอนนี่คือรถอะไร
น่าจะเป็น
รถวี ไอ พี
น่าจะเป็นรถไม่ใช่รถวิวรถเนี่ยเป็นรถกระบะนี่แหละ
<laughs> นั่นแหละเขาเรียกรถ
ไม่รู้จะ
วี ไอ พี
น่าจะนอนได้หรือเปล่าไม่รู้อะ
ไปกันกี่ร้อยคนอ่ะ
ไม่กี่คนเองไม่รู้ว่าเขามีกี่คนที่เนี่ยผมคนเดียวนะแต่ที่ไม่รู้มีใครบ้าง
อ๋อ ก็คือเป็นรถรับส่ง วี ไอ พี พิเศษเลยเอ่อแล้วก็เอ่อ พรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าถึงแม่สอด
ถึงแม่สอใช่
แล้วก็เอ่อรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็ถึง ถึงบ้านพระอาง
ถึงบ้านใช่
ระหว่างทางต้องผ่านเมืองกอกะเล็ก พี่ได้ข่าวว่ากอกะเล็กยังแมวดีกอกะเล็กยังรบกันอยู่ไหมอะ เออ
ตอนมันตอนนั้นรู้กันอยู่อะไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้แล้วมั้ง
เออส่ง มังเนี่ยคำว่ามังนี่มันยังไง
<laughs> ตอนนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ว่ามันไม่
<laughs> มึงอย่ามังนี่ เออ เออ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกัน เออ ไม่รู้เจอกันที่พม่าหรือเจอที่ไหน อ่านว่าส่งข่าวนะมันยังมีเน็ตอยู่ก็ติดต่อกันได้นะ
ครับผม
เออ มีเน็ตก็ติดต่อกันก็แล้วกัน เผื่อ เออ หลายคนบอกว่า อยากให้ เอ่อ พี่เข็มกับหลุยเนี่ยพาเที่ยวพะอังนี่ ไม่ได้ไปหลายปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่โควิดก่อนโควิด เอ่อไปตั้งแต่ปี หกหนึ่งมั้งครั้งสุดท้ายเนี่ย นี่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้าหกหกเอ้ย มันไป ไปหาเพชรนั่นแหละครั้งสุดท้ายอ่ะหกสองมั้ง เออ ห้าหกปีแล้วครับ ไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวไปดูความเปลี่ยนแปลงของพระอังเนาะว่าเป็นยังไงคือทราบข่าวมาว่าก็พระอังเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงของกะเหรี่ยงอ่ะ คนกะเหรี่ยงจะอยู่เยอะ แต่ว่าพม่าก็ครอบครองอะไร แต่ว่าตามตามภูเขาตามชายแดนเนี่ยก็จะเป็นกะเหรี่ยงมีกองทัพกะเหรี่ยง มันมีตั้งกี่กองทัพอะไร
เยอะนะ
เออ เค เอ็น ยู
อืม
K K D K A B อะไร วะ
K A L L
อะไรนะ
K L L
K L L K N L อ่ะ
อ่า K A L L
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้มึง
เยอะแยะ
ก็
K L L P C เยอะแยะ
คนกะเหรี่ยงเองยังจำกลุ่มไม่ได้เลย
มี พีจี
อืม
เอ
พี จี เอ
มี ดี เค บี เอ
ดี เค บี เอ โอ้ ก็ ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนไปจนถึงโน่นแหละ นะสวนผึ้งราชบุรีนั่นแหละทางโน้นน่ะ
ยาวเลย
ตามแนวทะเลตะเข็บชายแดนทั้งหมดเป็นกะเหรี่ยงนะ ก็อยู่กันตามภูเขา แต่หลุยมันเป็นกะเหรี่ยงบ้านไม่ใช่กะเหรี่ยงภูเขา ก็อาเป็นว่า นะฝากความคิดถึงถึงคนกะเหรี่ยงด้วย อ๋อ เดี๋ยวจะไปเที่ยวหมู่ถ้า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 ศึกแล้วเดี๋ยวจะ ไปเที่ยวหมู่บ้านโกเตะ
เทไปครูหลายบอย
เออเออแปงโกรไว้บอยนะ
แต่ครูโทไม่ได้ไปนานแล้วนะ
อะไรนะ
น้องโตน้องโตกูโทอ่ะ
กูทอ โอ้ย ก็ขอให้ได้ไปเถอะ
เออ
มันจะลบกันอยู่หรือเปล่าปัญหาตรงนี้
เห็นเขาไปกันนะ
ฮะ
เห็นเขาไปกันนะเขาไปเล่นน้ำกัน
อ๋อเห็นเขายังไปกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าถ้าไปได้ก็จะไปแหละ จะไปก็จะไปเที่ยวซ้ำๆที่เดิมแหละ จะไปลอดถ้ำจะไปอะไรเงี้ย ไปเที่ยวกะเหรี่ยงนะ
อ๋อ
เผื่อคลิปนี้ เออแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่แล้วอะ อาจจะต้องขอสปอนเซอร์ <laughs> อ่าท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวขอสปอนเซอร์ระหว่างผมกับหลุยนะ ขอสปอนเซอร์ คือตอนนี้คือเขาบอกว่า ช่องดังแล้วมันต้องมีสปอนเซอร์มาวิ่งมาหา ปรากฏว่า <laughs> ไม่มีไม่มีสปอนเซอร์เลยหลุย ค่าน้ำมันค่าอะไรของกูล้วนๆเลย เออ เดินขึ้นเขาก็ไม่ค่อยไหวแล้วขอสปอนเซอร์หน่อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขับรถที่พม่ากับขับรถที่ ประเทศไทยนี่มันเป็นยังไงหลุยลองเล่าให้ฟังนี่มันแตกต่างกันยังไง
ก็ที่นี่ดีกว่าเยอะถนนดีครับถนนกว้าง
ถนนดีถนนกว้าง
ใช่
เอ้ย
ใช่
แต่รถเยอะ
รถเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ที่นี่เขาไม่บีบแตรกัน
ไม่มีเลย
รถเยอะๆแต่เขาไม่บีบแตร
ไม่มีแต่แต่ที่นู่นนี่รถไม่ค่อยมีมีแต่กันสนามเลย
ที่โน่นรถไม่ค่อยมีแต่บีบแตรกัน บีบแตรกันสนั่นหลุยบอก คือ คือที่พม่าเนี่ยที่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่พะอังอย่างเดียวนะครับ ทั่วประเทศพม่าเนี่ย คือถ้าแตรเสียนี่รถวิ่งไม่ได้นะ
<laughs>
ไม่ทำไมถ้าแตรเสียมันต้องต้องซ่อมแตรก่อนนะถึงค่อยค่อยออกวิ่งนะ
น่าจะ
เออ คือที่ประเทศไทยเนี่ยมันต้องยางรั่ว
อืม
เออต้องต้องปะยางก่อน
ไม่ไม่ได้
เออ <laughs> ถึงถึงจะวิ่งได้ ที่ประเทศพม่านี่
ไม่มีแต่
ยาง ไม่ไม่มีแต่ ถ้าแต่ไม่ดังนี่ต้องซ่อมแต่ก่อนนะมันวิ่งไม่ได้นะ คือมันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลก แล้วมันกลับไปมันไปขับพม่ามันต้องวิ่งทางขวานะ
เราต้องไปต้องเปลี่ยนเลยนะ
อืม ต้องไปเปลี่ยนเลนนะ มันอยู่ที่นี่ ที่มันขับช้านั่นมันไปอยู่เลนขวาผมแล้วเสียวกลัวเขาจะมาเสยตูดเอา เออ คือ คือมันขับช้าแต่มันอยู่เลนขวาประเทศไทยเนี่ยมันชินไง เดี๋ยวมึงตอนนี้ขับช้ามึงอยู่เลนซ้าย แต่ว่า แต่ที่พม่าถนนส่วนใหญ่ไม่มีสองเลนหรอก
อืม
ที่ปะอังนี่ไม่มีหรอก
อืม
มันก็ก็ต้องวิ่งทางซ้ายแหละนะ แต่ พวงมาลัย พวงมาลัยแบบเดียวกับประเทศไทยนะพวงมาลัยอยู่ทางขวาเหมือนกันแต่ว่ารถวิ่งทางขวา
ใช่
มันมันปวดหัวมากเลยนะ เออ คนคนขี่นะมันจะปวดหัวมาก เออ พวงมาลัยอยู่ทางด้านขวาแล้วก็วิ่งทางขวานะ เออ ซึ่งซึ่งปกติพวงมาลัยขวามันต้องวิ่งทางซ้าย นะ ถ้าพวงมาลัยซ้ายมันต้องวิ่งทางขวาโน่น คือแถวแถวอาเซียนเนี่ย พม่าทาอาลาว เขมรแล้วก็เวียดนามเนี่ยเขาวิ่งเขาวิ่งทางขวาหมดนะ จริงๆพม่าเดิมเนี่ยก็วิ่งทางซ้ายแบบอังกฤษไงแต่พออังกฤษได้เอกราชไอ้พม่าได้เอกราชจากอังกฤษเขาก็ จะไม่ทำตามเดิมจะไปวิ่งทางขวา แต่ว่า เนื่องจากว่ารถเนี่ยซื้อมือสองจาก ญี่ปุ่น มันก็เป็นรถพวงมาลัยขวา นะมันก็เลย ย้อนแย้งกันอยู่นะ
วันนี้ฟรีเลยนะ อ๋อไม่ฟรี
ไม่ฟรี ที่พม่ามีไหมขับรถผ่านทางแบบไม่ต้องจ่ายตังค์แบบเนี้ยปิดปิดมีนะ
ก็มี แต่ ออโต้วันนี้ไม่มีหรอกแต่เขาเขาจะเก็บทางข่าวเนี่ย
อ๋อเขาจะเก็บค่าทางนะ
ใช่
มีทางด่วนเหมือนกันนะ
ทางดูไม่มี
แต่
แต่มีเส้นทาง ระยะไกลแบบนี้เขาก็จะเก็บ
อ๋อเช่นเช่นเนปิดอร์ย่างกุ้งใช่ไหม
ใช่ใช่
เออก็จะมีด่านเก็บเงินเหมือนกันเนปิแต่ว่าระหว่างทางมันก็มีด่านพม่าด่านกะเหรี่ยงเก็บเงินนี่
ใช่ ใช่
<laughs> เก็บเงินเก็บเงินค่าผ่านทางค่าผ่านดินแดนนะ จะต้องกว่าจะถึงพะอังนี่จากแม่สอดไปนะเจอกี่ด่านอะ
ไป
ด่านกะเหรี่ยงทั้งด่านกะเหรี่ยงด่านพม่า
ไหน นักเรียนเหรอ นักเรียนเหรอพม่า ตอนนั้นมีหลายด่านนะเฮียม
อืมี
ตรงเมียวดีด่านสองด่านมั้ง
เมียวดีสองด่าน
ก็ ใช่ก็ก็เลยด่าน
กองกะเล็ก
ก็เลยก็เลยมันด่านเดียวแต่มีหลายต่อกัน
อ๋อมีหลายช่วง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จองดูจองดูสะพานสะพาน
เออ เออจองโด
ตรงสะพานนะ
เออ
นั่นอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปตรง
ไอดุไอดุมีไหม
ยังไม่ถึง ไอ้ดูอืมไอ้ดูอีกที่หนึ่ง
ที่ที่วัดหลวงพ่ออะไรนะมีด่านไหม
ที่ไหน
ที่วัดหลวงพ่อ
หลวงพ่อตามัญญาใช่ไหม
อ่าตามัญญะ
ตรงนั้นไม่มีนะ
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
อ่ะก็ แหมคิดถึงพระอังจังเลยไม่ได้ไปตั้งห้าปีแล้วอะอืม เดี๋ยว คงแข็งแรงดีแล้วแต่ว่ามันก็คงจะไปปีนเขาไม่ไหวแล้วว่าหลุย
ได้ ตอน
เออ
เขาจะมีลิฟต์ให้นะเขาบอก
จะมีลิฟต์
ไม่ น่าจะมีลิฟต์ไม่รู้เสร็จหรือยังเขาทำอยู่อ่ะ ถ้ามีลิฟต์
โอ้ยมึงมาสี่เดือนเขายังสร้างไม่เสร็จหรอก
ไม่เสร็จหรอกเนาะ
เออตอนมึงมาเสร็จยัง ยัง
กำลังกำลังสร้าง
กำลังสร้าง กำลังสร้างเห็นแล้วสร้างตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้ว
เออ
อืม ไม่ได้
มันใช้เวลาเหมือนกัน
มันไม่ได้ใช้เวลาหรอกมัน <laughs> มันใช้เงิน
นี่มัน มันใช้เงิน
มันใช้เงิน
<laughs> มันใช้เงินแล้วก็สถานการณ์ด้วย
คือเออ คือ เออ ใช้เงินเออคือเงินมันมันใช้เงินเยอะ
ใช่
สร้างไอ้อะไรเขาเรียกกระเช้าอ่ะรถกระเช้าอ่ะที่ต้องลากขึ้นไปบนยอดเขาอ่ะ
อืม นั่นนะ
เออยอดเขาซอยกระบินเนี่ย
อืม
มันสูงที่สุดของพะอังครับ มันต้อง
แถวใจทียูน่าจะไปได้นะเฮียเพราะว่าไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเท่าไหร่
ฮะ อะไรนะ
ใจทีใจทียู
ใจติโย อ๋อใจติโยไปได้อยู่แล้วอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปงวดนี้ก็จะไปหมดเลย
นะ อืม
จะไปใจติโย จะไปพะอังจะไปเอ่อ
อืม อ่า ไปมาละแม
ไปมะละแหม่งด้วยเหรอโอ้มะละแหม่งอาจจะต้องอีกทริปหนึ่ง
มาละแมแล้วก็สื่อสิ สื่อสินใจอ่ะตอนนั้นน่ะ
โอ้โห โอ้โหถ้าขนาดนั้นนะกูต้องไปอยู่สักเดือนนึงอ่ะ
<laughs> นั่นแหละอายุนู่นเดือนหนึ่ง
เออ ไม่ไหวอะเดี๋ยวขอกลับมาก่อนแล้วค่อยไปใหม่
แล้วแต่
อืมนะ
นะ
ก็ คือมะละแหม่งเนี่ยเป็นเมืองมอญนะ
ใช่
เดี๋ยวจะไปกะเหรี่ยงก่อน
อืม
ไปกะเหรี่ยงก่อนนะใจโทนี่ก็คือเอ่อพระธาตุ
อืมเขียน
ไออินอิน
แบะแค่จะแย่ละ
อินแขวนนี่ก็ยังอยู่ในเขตกะเหรี่ยงเนาะ
อืม
อินแขวนยังอยู่ในเขตกะเหรี่ยง นะครับก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวหลุยต้องหาลูกหาบให้พี่คนหนึ่งนะ
อืม
เออเอาที่พูดไทยได้นะ
ใช่
จะได้สื่อสารกันรู้เรื่อง นะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะครับ รอผมสึกก่อนสึกแล้วก็จะไปเลยเพราะตอนนี้พม่าไม่ต้องขอวีซ่าแล้วแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องฉีดวัคซีนไม่ต้องทำประกันแล้วก็ไปได้เลยก็ต้องไปลงย่างกุ้งกันละ
อืม
คือพี่ยังไม่กล้าที่จะไปตามตะเข็บชายแดนนะวะหลุย <laughs> หลุยอาจจะต้องขับรถไปรับที่ย่างกุ้งนะเดี๋ยวดูก่อน หรือไม่ก็เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นอาจจะ
เราไปสถานีก็ได้สถานีก็เขาก็ไปกัน
เอาเป็นว่าคุณไปเช็คสถานการณ์ให้เรียบร้อยแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคได้
เออนะอืมก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับก็ยังขอเน้นย้ำขอสปอนเซอร์
ลองเซอร์น่าจะมีอยู่แล้วแหละ
<laughs> ใคร อ๋อ
ว่า
เออขอ
ยังมีคนติดตามของเก่าอยู่
ขอสปอนเซอร์ค่าน้ำมัน
เออ
เออน้ำมันวันละวันละประมาณพันหนึ่งเนาะ เออค่าน้ำมันค่าเช่ารถหลุยก็วันละพันห้า
อ่า อืม
วันวันขอสปอนเซอร์วันละสองพันห้า <laughs> ค่ากินเดี๋ยวเราออกเองนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับ ลืมไปอีกเรื่องหนึ่งคุณหมอเอ่อที่เขารักษาผมเนี่ยนะครับเขาก็เน้นย้ำเลยว่า จะต้องกินอาหารให้มัน เอ่อ ถูก คือต้องดูแลตัวเองเรื่องการกินการนอนแล้วก็เรื่องยานะครับเรื่องกินสำคัญที่สุดก็คือกินอาหารที่มันไม่มันอ่ะแต่อาหารพม่านะหลุย
จำมัน
มันมันมาก
แล้วก็จะไปกินมาที่มันมันเยอะๆอ่ะ
เออ ถ้าอาหารพม่านี่ก็บอกว่าเออ ร้านอาหารใหญ่โตใส่น้ำมันนิดเดียวไม่ได้นะมันต้องใส่น้ำมันเยอะน้ำมันต้องเยิ้มเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหคืออาหารต้องแบบมีน้ำมันเยิ้มเลยสรุปก็คือหลุยก็ไปกินไปก็แล้วกันนะครับพี่ก็จะต้องกินแต่ผักต้มนะก็คือผักต้มปลานึ่งอะไรพวกนี้นะครับก็
ครับผม
ไม่เป็นไรน้ำน้ำพริกน้ำพริกอาจจะต้องพกไปเอง
อืมน้ำพริกกระปูนะ
อืม น้ำพริก ที่น้ำพริกที่พม่าเขาใส่มะนาวไหม
แล้วแต่เขาจะชอบอ่ะ
เอาแล้วปกติ
อาหารไทยเยอะแยะอย่างเงี้ยฝั่งนู้นที่นู่นตอนเนี้ย
เออมันน้ำพริกเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องพกครกไป <laughs> เอาเอาครกไป
เอาครบ
เอาครก
ไปต่อ
ไปตำน้ำพริกกินเองแล้วเก็บผักข้างทางกินอ่ะ
ครับผม
เออ อาหาร
ผ่านแล้วไม่ต้องห่วงเลย
อาหารมันๆกินไม่ได้นะโอ้โหอาหารพม่านี่สุดยอดเลยก็คือมันน้ำมันต้องเยอะผัดน้ำมันแกงน้ำมันคือทุกอย่างนี่จะต้องแบบมีน้ำมันน้ำมันจะต้องเยอะนะ อาหารพม่าอาหารกะเหรี่ยงเนี่ยคล้ายๆกันนะครับก็ต้องกินของมันๆเออ ผมก็จะลาอุปสมบทวันที่เก้าเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ขออโหสิกรรมกับทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณครับ